เขาเงินให้ ค่าความขวัญ
ชูสองนิ้วแน่นี่เฮ็ดคือนี่นี่ ไปโอ้ย นี่ยกสองนิ้วคือนี่นี่เฮ็ดคือนี่
ใส่
เฮ็ดคือนี่มึงรู้เฮ็ดเป็นอยู่บ่
ฮะ
เฮ็ดชูสองนิ้วนี่
ให้จริงๆบอก
เออนั่นแหละนั่นแหละ
มือสั่น
มือสั่นแล้ว
ยังไหวยังแข็งแรงก็ว่าเลย
บ่
ยังแข็งแรงอยู่
เอาทางนี้ใส่ก่อน
เออ
มือสั่น ยิ้ม พากันมาจากบ้าน
สวัสดีครับพบกับช่องโจ้รุ่งเรือง Channel นะฮะวันนี้เราอยู่ที่สมเด็จครับ พอดีพาแม่นะมีผู้ใหญ่เจ
สมบูรณ์เนาะ
มาเยี่ยมยาย
โอ้ยแม่อุ้ยยายก่อยบาปแล้วก่อยหัวเจ้าก็ลบหน้าลบหลังอยู่โอ้ย
คู่โจ้บ่
<laughs> คุณยายครับคุณยายอายุ สักปีแล้วฮะ
92
อายุสักปีแล้ว
87
ห่านแม่นอยู่บ่
เฮ้ยเราหลงอ่ะ
พศ73ไรเบิ่งไปยัง
93แล้ว
73
93
อายุยายนี่บอก
อืม อายุ93ปีเนาะ
แม่อุ้ยเกิด
ยังแข็งแรงอยู่ <laughs> ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
เกิดพศ73ไรเบิ่งไปยัง
ยังแข็งแรงอยู่บ่
แข็งแรงอยู่บ่ก็ถามอ่ะ
แข็งแรงอยู่บ่
โอ้ยบ่แข็งแรงแล้ว ย่างไปก็เช้าไม่แห้งไป
ยังแข็งแรงอยู่บ่
ย่างไปไกลบ่ได้
เอาสแข็งแรงอยู่แข็งแรงอยู่บ่
แข็งแรงก็มา
แต่แข็งแรงยกนิ้วนี่ยกนิ้วสองนิ้วยก
มือสั่น
นี่ยกข้างนี่เอายกนิ้ว
สั่นคือกัน
ยังแข็งแรงว่าซั่นนี่ ยังแข็งแรงอยู่ แข็งแรงอยู่บ่ แข็งแรงอยู่บ่
บ่แล้ว
แล้วหูจักบ่นี่ว่าแม่นไผอันนี้แม่นไผนี่
คู่โจ้บ่
ผู้ใหญ่เจอันนี้ครับ
โอ้พ่อใหญ่กี่เล็กคู่โจ้
นี่
คนใหญ่เจ๊เรา
หมอเกก็อ้วนเฮ้ย เนื้อหนังสมบูรณ์
อุ้ยเอ้ยเอา
เอากินนี่
แม่จะกินกับข้าวล่ะ
ซีมังหนูแซ่บบ่ซีมังหนูน่ะ
กินโลด
กินซะก่อน
นั่งนี่พี่หน่วยนึงนี่กินเลย
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว เอาไปโต๊ะ
ไปกินกับเขา
พี่หน่วยหนึงกินโลดนั่นหัน
เพราะย่างเราจังให้เขาพาดูไหลมันสิบูด
ถ้าดูหลายยังไงคือ
บูดแล้วมันโดด
คุณยายอายุ 93 ปีครับ
ที่รถยังมา
ก็มาอยู่ที่บ้านคำกั้งอำเภอสมเด็จนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาเยี่ยมยาย ก็ยังเดินไปเดินมาได้ครับ
เจ้าแล้ว
ก็ยังแข็งแรงอยู่ครับ แต่ก็เริ่ม บางครั้งก็
ได้จักร้อยปี
เริ่มจำ
100 กว่า
ลืมเลือนก็เป็นธรรมดาของผู้สูงอายุนะครับแต่ก็ยังจำหลานได้ต้องดูนานๆหน่อยคิดนานๆครับ
มาส่งให้ บักจักไปหา
แต่ก็ยังบอกว่าคนนั้นคนนี้เป็นใครนะครับ
บ่ได้เฮ็ดนา จักมันดี ไปบ้านพี่บ้านน้อง มันเอายังไป
ซีน
บอก
เนื้อ
โอ้เขาขาเนื้อเนาะวะ
บ่หลายดอกมันตั้งไว้ให้มันกิน
บอก ออกมาขึ้นไปเรื่อยๆ
เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วสิเป็นหยังแบบ
ให้เป็นหยังเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วให้เป็นหยังต่อไป
บัดนี้
ให้เป็นเจ้าเป็นนาย
ให้เป็นหยังล่ะเจ้านายหั่น จะให้เป็นหยัง
เป็น คือเพิ่นติดไว้
เป็นคือติดไว้
เด้ติดไว้
มีหยัง
ไว้
ให้เป็นคือนี่บ่
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์นั่น รับเพิ่นติดไว้
โอ้
เพราะท่านใดเขาบ่ท่านใดไปจกอยู่
ไม่เราเบิ่งแน่
บอก ได้หรือบ่
เห็น
จะไปโง่มากับมันไผ
ผู้โจกคือผู้ดีแท้
เอา
รอพี่สาวสิแล่นแล้ว
สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
นี่บ่ลูก
สวัสดีครับกันสวัสดีครับสวัสดีครับทวด
สวัสดีครับโอ
ยืนนี่สวัสดีครับลูกครับ
ก่อนสวัสดี้ครับทวดก่อน
ผู้ลูกนายนี่
นั่งลง
สวัสดีครับทวดสวัสดีครับทวดก่อน
จักความจักลูกผู้ลูกนาย โอ้ยผูกแขนนี่บ่ได้แล้วเนาะ
สวัสดีครับทวดก่อนแล้ว
สวัสดีครับอุ้ย
โอ้ ยุบหมอไหนเนาะ ที่เป็นครูคือพ่ออยู่บ่ เป็นครูคือพ่อเด้อ
ใช้สร้างสิ
คือเป็นตักแฟนแท้ ผู้ชายตัว
ยกมือมีเงินในกระเป๋าเงิน เ
เสื้อเพิ่นเอามาให้นุ่ง
งินใส่
ใช้เสื้อตัวมัด อันนี้บอก
มีโอกาสก็
ลูกไผ่มาจักกี่บ่นี่
มาเที่ยวครับอำเภอสมเด็จนานๆมา
ลูกไผ่
ผู้โจ
ทีครับ
ลูกผู้ใหญ่เจแล้วนี่
บอกพ่อใหญ่เจ
ลูกแล้วนี่
บอก ได้ผู้เดียวนี่
ผู้ใหญ่เจมาเยี่ยม
โอ้เจเนื้อหนังสมบูรณ์เนาะ
ยาย พาเด็กๆมาหาทวด
สวัสดีครับ อุ้ยก็ทวดสวัสดีครับอีกก็
นี่ครับ
เฒ่าแล้วเนาะ
แข้งขากับบ่ทาเตกเบิด
เฒ่าแล้ว
โจ้ว่าได้ไปกรุงเทพบ่เดิน
ไป
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพไปแล้ว
เมื่อใดสิได้ไป
อื่นมาฮื้อนี่แหละ
ปีใหม่ บ่มาง่ายล่ะเนาะ
มาแป๊บเดียวก็มาเดือนหนึ่งมาที่สี่หาเทื่อ
บ่ลงไปเล่นนะหมดไปกรุงเทพ
ไปจะบอกไปกรุงเทพ
หมอเจบ่นี่
ไปอยู่บ่
หลงหมอเจเฮ้ย
อ้วนเนาะ
เนื้อหนังสมบูรณ์หมอเจเฮ้ย
เบิ่งสิทาแขนให้เบิ่งนะ ทาให้ จังบ่แตก โอ้ยบ่ได้ทาน้ำมันมะพร้าวแน่พุ่นน่ะพวกมันแห้ง
เออแต่ทางก็ซุ่มแล้วนะ
เออเราก็บ่แตกนะมึงเนี่ยพุ่นน่ะอาบแล้วบ่แหละน้ำ
โอ้ย
อาบน้ำอยู่บ่
อาบแล้ว
อาบคู่มืออยู่บ่น้ำ
มื้อละสองเทื่อสามเทื่อ
ฮุกสบู่อยู่บ่เลย
โอ้ยบ่ต้องถูแล้วคนเฒ่า
บ่ บ่ได้สบู่
คนเฒ่าบ่ถูแล้วมันแห้ง
บ่มีสบู่
อาบน้ำธรรมดานี่แหละ
อาบน้ำธรรมดากระทาแหน่ครีมบำรุงผิว
ต้องทาน้ำมันมะกอก
เอาแต่ผงแต่หยังนั่นแหละ
แต่ทาครีมทาโลชั่น
อย่าไปฮุกผงเด้อบ่ต้องฮุกผงมัน
ฮะ
ถ้าเป็นเฮาทาครีมมื้อนี้แพ้
แห้ง บ่ต้องฮุกอาบแต่น้ำซื่อๆ
ผู้เฒ่าบางทีก็แพ้
บอก
เออ อาบแต่น้ำซื่อๆ
มีแต่ผงแหละ
ผม
อย่าไปฮุกผง
จังว่าสิเศร้าแหละ
เอาหยัง
มันแตกบอก
ฮุก
เออบ่ต้องฮุกผงบ่ต้อง
ผงหนาวไว้ซักผ้าบ่แม่นเอาไว้อาบน้ำ
มันแห้ง นี่
คุณยายอายุมากแล้ว แก่แล้วเนาะ
ได้บุญละเด้ออีหลา
สาธุ
ให้อายุมันยืน
ได้แล้วบ่เงิ
ร่ำรวย
นผู้เฒ่าได้แล้วบ่
เงินคำกันลั่งไหลเขาตีนประมือ
เงินผู้เฒ่าได้ใช้แล้วบ่
สาธุสมพรปากเด้อ
เออ มันพูดเฒ่า
ได้แล้วบ่
แม่อุ้ยมีแต่เขาไปเอาให้จักเอามาหรือบ่เอามา
ให้ยืมในเด้อเดือนนี้
แต่เขาให้มาให้ใส่ก็ได้ใส่
ให้ยืมในเด้อ ให้มีเงินเดือนนั่น
เขามีจักบาท
เอาเงินเดือนคือว่าได้อยู่สนะ
เขาไปเอาให้เนาะ แล้วเขาไปใช้แล้วเขาไป
แม่น้ำมันมะกอก
มันมากองกันเอา
อย่า
เป็น
ทายาก
เราแพ้อย่าเรา
คนแก่ครับคนแก่ตามชนบทก็อย่างนี้ไม่ได้ไปไหนครับ
คัน ทาอยู่แต่
ก็เก็บบรรยากาศแบบท้องทุ่งนะครับไม่ใช่ท้อง
เราบ่เคยทาคันดิ
ทาน้ำมันมะกอก
ทุ่งแบบ วิถีคนชนบทนะครับคนผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่
เขาเอามา เขามาให้ก็ได้กินเขามาให้
นะครับ
ข้าว
ก็บ่ได้
อันนี้ก็ได้มาเยี่ยมครับมาเยี่ยมเยียน
เขาเป็นผู้ไปรับจัก
นานๆมาทีหนึ่งนะฮะ
ออกหรือบ่ออกหูบ่ดีผู้เฒ่า
ยาก
คุณยาย
เอาโลด
ออกจาก
นะครับอายุ 93ปีนะครับก็ยัง
เวลาใด แล้วแต่เขาจะมา
เดินไปนู่นไปนี่ได้นะครับ
ลูกเต้าก็อยู่นำ
ก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ
เนาะ
เอาแล้ว
ใครชอบคลิปนี้ก็
เขาเฮ็ดให้อยู่ให้
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องโจ้รุ่งเรือง
แล้วแต่เขาจะยึด
Channel นะครับให้เป็นกำลังใจให้กับ คุณยาย
แต่ว่า คันบ่มีผัดไปขอนม
นะครับ
อันเขานั่นซื้อให้หลาย ไปเอาน้ำ เขาไม่แห้งไป
เสือเอาไปซักเสืออีบีมไปซักให้
บอกผู้โต อันนี้
เบอร์หนึ่ง
เบอร์ใดแล้ว
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งอยู่บอก ให้ขึ้นคือผ้าเด้อปีมา
งวดนี้สิถืออยู่บ่เลขงวดนี้
เด้อ โซกไปเรื่อยๆหมานไปเรื่อยๆ
บ่
ให้ได้ขึ้นรางวัล
อยากได้รางวัลที่หนึ่งเลยล่ะรางวัลที่สองบ่เอา
เออรางวัลที่หนึ่งบ่เอาบ่เอาบ่เอาดอกที่สองเนาะเอาที่หนึ่งเลย
แต่ไม่ได้รางวัลที่หนึ่งสิปันไส้โลด
เอาละครับ บรรยากาศครับ
โดดเอาที่หนึ่งเลย
ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีครับเก็บบรรยากาศให้ดูครับ
ปานฟ้าห้อง
บายบายแน่บายบายนี่แน่
บายบายแน่เฮ็ดจังซี่
บ๊ายบาย
บายบายแน่
ยกมือจังซี่
นี่บ๊ายบาย
เฮ็ดจังสั้น
นี่เบิ้งกล้องบ๊ายบายนี่
บายบายเออเนี่ย
สูสองนิ้วสองนิ้ว
เออ
<laughs> ยิ้มแน่ยิ้มยิ้ม
เป็น
ยิ้มพร้อม
<laughs>
ยิ้มแน่ยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหวานบายมือบายบายคือยิ้มหวานหวาน เอาอวยไปจับเจือ
นี่ยังล่ะ
เอาเอานี่เอาเจเข้าไปพุ่นแน่เจ
เอา ยิ้มหวานหวานมานี่
ไปถ่ายรูปเอาเดี๋ยวถ่ายรูปให้
นี่โบกมือยิ้มหวานหวาน
หนึ่งสอง
ยิ้มพร้อม ยิ้มเลย
เปิดมาถ่ายหน่อยดิ เดี๋ยว เอามา
ท่านยกสองนิ้วยกข้างนี้นี่ยกข้างนี้เลยซุกสองนิ้ว
กดภาพนิ่งด้วยนะ มา
ยิ้มมานี่
หนึ่งสองสาม
ยิ้มแน่
หนึ่งสองสาม
เอาไปบาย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 แน่
บ๊ายบายมานี่
บ๊ายบาย
<laughs>
โอเคครับปิดคลิปแล้วสวัสดีครับ